มันมีรถมาจากน้ำตกน่ะ เสียงดีเซลเสียงดีเซล
อืม แล้วเขาส่องไฟแวบๆให้สัญญาณเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
ยืน
เจ็ดสองหก เราดูข้างนอก ไอ้คนข้างในนะครับ อันสตอมเป็นอันสตอมนะครับเดี๋ยว หรือว่า ที เค เรามาดูตรงนี้กัน เจ็ดสองหกนะครับ โอเคเป็นอันสตอม พิวสติ๊กเหรอ เอ็ม ที ยู หรือ แคท เรามาดูกันหรือว่าพิวสติ๊ก อุ้ย เกือบล้ม มาแล้ว เครื่องอะไรเดี๋ยว มาดูตรงนี้ สลับกันสลับกัน มาแล้ว เพิ่งออกจากสถานีกาญจนบุรีนะครับ เครื่อง เอ็ม ที ยู มาแล้วนะครับสีใหม่เอี่ยมเลย มาแล้ว สี่หนึ่งหนึ่งสอง มาแล้ว
ครับมาในเวลาสี่โมงยี่สิบสี่นาทีครับต้นทางกาญจนบุรีปลายทางจันทม่วง
โอ้ my god
สองฝั่งครับสองฝั่ง ไปไหมไปไหมไม่ไปไม่ไป ความมืดมาก
ตัดก่อน
แทรกในกองต้อมครับ
นี่อันอันตอมที่หาเลยครับ พิวเครื่องพิวสติ๊ก
สี่สองสองเฮ้ยสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ อันตอมที่หาอยู่เลยนะครับ
นี่เปิดยังไง ไปได้นะขาเปิดน้ำมันเลย ครับ แต่พวกนักพรุ่งนี้รอบเช้าในท่านทันนะเพราะตื่นไม่ทันเลย
อ้าวมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
สองห้าเก้า มาจากตรงนู้น จี อี เค ใช่ไหมใช่ จี อี เค เอาแล้ว มา
มาแล้วครับขบวนสองห้าแปดครับมาในเวลาสองโมงสี่สิบเก้านาทีนะครับต้นทางน้ำตกไปทางธนบุรีนะครับ
มาแล้ว ลงแล้ว
ลงลงแล้วเลี้ยวสองฝั่งนะครับ ไฟมาจากสถานีข้างหน้าแล้วครับ
อ๋ออันต้ม
มาแต่ไกลเป็นอาส้มนะครับ
นึกว่า จี อี เค เอ เอช เค เปล่า
โอ้โหยังไม่ผ่านนะสามมัด
หรือว่าเอ แอล ดี ทำไม
มันพูดอะไร ไม่รู้เขาไม่ให้ทำงาน
มาแล้ว ตอนแรกตอนแรกนึกว่า จี อี เค ตอนแรกเรานึกว่า จี อี เค ฮัลโหล
พ่อไปไหน
อะ
พ่อไปไหน
อ๋อเอาวันนี้อามาส่งเดี๋ยวดูดูหมดหมดรอบเดี๋ยว
เฮ้ยมันพูดอะไรนักหนาน่ะ
โทรอามาละ
บอกมันพูดอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
นายคิดว่าใคร
ฮะ
นายคิดว่าใครนะคนที่พูด
ไม่รู้ เฮ้ย เอ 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 เอช เค มั้งนะ
ฮะ
เอ เอช เค
น่าจะใช่เพราะมันเป็นรุ่นใหม่ รุ่นไอ้นี่ด้วย
หน้าดำ
หน้าดำด้วย
หน้าดำเหมือน จี อี เอ
ดูซิ
เออพิวสติ๊กใช่ป่ะ ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ เอช เค เอ้ยใช่ป่ะ
รอนี่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ A
นิดนึงครับต้องถอยนิดนึงครับ
ไม่ใช่ เอ เอช เค หน้าดำ
สี่สองสองเจ็ดมีแรงดูดได้นะครับสี่สองสองเจ็ดอันก็นับ
เครื่องพิวสติ๊ก C สอง
สี่สองสองเจ็ด
C สองสองเจ็ด เครื่องแคท
ยังวิ่งวิ่งครับถ้าวิ่งเยอะอาจจะ
เครื่องแคท
โดนเลยเอ้ยโดนควันเต็มหน้าเอ้ย ลมเต็มหน้าเลยก็ได้ครับวิ่งไวเลย แล้วสองแปดน้ำตกธนบุรี
โอ้เสียงหวีดดังเลย ขบวนเก้าสี่หกนะครับคีฮะนะคีฮะหนึ่งแปดสาม ไอ้กันลงแล้วนะครับ มาแล้วครับ หนึ่งแปดสามสองหนึ่งเก้าคันหลังนะครับ คันหลังหนึ่งแปดสามสองศูนย์แปดนะครับ